ครับสำบายดีสวัสดีทุกท่านครับผมนะตอนนี้มากับออมเซโนคือเก่าอีกแล้วเด้อท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็มาเวลาช่วงค่ำๆเนาะ มาดูความสวยความงามของวัดพระแก้วหรือว่าที่ท้องสนามหลวงนะทุกคนเนาะข้างหน้าของอ้อมก็จะเป็นวัดพระแก้วนะท่านผู้ชมนะ คือแบบว่าเพิ่นติดไฟแสงสีเสียง ไฟแบบประดับประดาเนาะสวยงามจริงๆครับผมนะอยากให้พี่ให้น้องมาเบิ่งนำกันเด้อครับช่วงเวลาตอนค่ำคืนนี่ถือว่าสวยงามมากๆครับผมปกติเพิ่นจะเปิดไฟอ่าแสงสีทองนะครับทุกคนนะ อยู่ที่อ่าข้างในวัดพระแก้วเนาะแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นบ่ได้เปิดครับผมแต่ว่ามาชมอ่ารอบๆนอกเนาะที่เพิ่นติดอ่าไฟตรงที่ต้นมะขามหรือว่าแถวๆสนามหลวงเนาะโอ้โหติดไปหมดเลยนะท่านผู้ชมดู ตัดภาพมาดูมุมนี้ท่านผู้ชมครับป๊าดครับ สวยงามมากๆเลยครับผม ตามต้นมะขามเพิ่นก็จะอ่าติดไฟใหม่นะท่านผู้ชมนะเนาะ โอ้ครับ สวยงามอะไรขนาดนี้ครับผมนะก็มาเก็บภาพบรรยากาศเนาะอาจจะไม่ได้มานานนะทุกคนวันนี้มา รอบ ค่ำๆเนาะมีโอกาสก็จะมาเก็บตอนช่วงอ่าเวลากลางวันให้ทุกคนได้เห็นนะครับผมนะ แต่วันนี้อ้อมไปหลายที่เนาะ แต่ไม่ได้เก็บภาพบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นเลยครับผม ตอนนี้ฝนก็กำลังสิตกครับผม ฝั่งนี้ครับผม เพิ่นก็ติดคือกันนี่ครับน่าจะติดนู่นไปถึงอ่าถนน ราชดำเนินนะทุกคนครับ ปกติบ่ออมมารอบนะเพิ่นเพิ่นบ่ได้ติดนะครับท่านผู้ชมเนาะแต่มารอบนี้ก็ถือว่าเพิ่น เปิดแบบสวยงามมากๆครับผม โอ้โหสวยยัง กับสวงสวรรค์นะทุกคนนะดู เพิ่นติดไปจนถึงอ่าถนน ราชดำเนินนู่นนะครับไปถึงอ่า อนุสาวรีย์เนาะ ประชาธิปไตยตรงบริเวณนี้เพิ่นก็จะมีอ่า นักท่องเที่ยวนะครับมาเช็คอินบริเวณนี้เนาะเจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่นก็ ให้ความอ่า ดูแลเป็นอย่างดีท่านผู้ชมเนาะมีรถตำรวจดูแลอย่างใกล้ชิดถ้าเกิดอะไรขึ้นก็ ตำรวจเพิ่นรวดเร็วมากเลยครับผมแต่ว่าบ่เกิดนะครับเพราะว่าประเทศไทยเพิ่นมีความ ปลอดภัยอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวนะคนมาถ่ายรูปครับผม มาถ่ายรูป บริเวณนี้ครับผม อื้อหือ ถ้าเปิดไฟเนี่ยโอ้ยบอกเลยว่า ทั้งสวยกันนี่นะท่านผู้ชมแบบสีทองเลยเลยนะบอมบอกเลยครับผม ไปเดินด้านหน้าเนาะ ดูครับ เพิ่นจะติดไฟฮอดพูนเลยครับผม นี่ก็จะมีตุ๊กๆคอยบริการนักท่องเที่ยวเด้อครับผมช่วงกลางคืนเนี่ยบอกเลยว่าสวยงามจริงๆนะท่านผู้ชมดูครับ อื้อหือ ตัดมาภาพนี้ก็จะเป็นอา นักท่องเที่ยวครับที่เพิ่นมายืนถ่ายรูป กับ วัดพระแก้วเราคนนั้นดู อืม สวยมากๆนะ